พี่เนกสวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่
บ มะขามนี่กี่ต้นครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ไม้มะขามไซส์ใหญ่มีอยู่ประมาณสัก 4-5 ต้นครับพี่
มาดูมะขามต้นนี้โอ้โหซูโม่เตี้ยดีเหลือเกิน อันนี้ติดฝักนะครับพี่
ติดฝักครับติดฝักติดดอกแต่เราจะให้ติดเยอะไม่ได้
ติดฝัก ม
กิ่งมันโทรมั
นโทรม
ครับ
อ๋อ
นานๆทีเราจะได้โคนอย่างนี้มาก็เลยอยู่นานหน่อย นี่เกณฑ์ 250,000
250,000นะครับ
ครับ
สวยมากต้นนี้
อันนี้ชอบที่มันมีตะปุ่มตะป่ำเยอะตัวนี้
อ๋อนี่ ต้นนี้ก็หลักหมื่นนะครับหรือหลัก
หลักหมื่นครับ
หมื่นนะ ไซส์นี้กำลังพอดีเลยนะพี่
ใช่ครับ
กำลังพอดีต้นนี้ก็หลักหมื่นนะ
ใช่ครับหลักหมื่นครับ
หลักหมื่น อันนี้ <laughs> ปูมะขามหรือเปล่าครับเนี่ย
ปูครับ
มันปูสวยนะครับสวยจบอันนี้จบเลยแล้วใช่ไหมครับ
ไม้จบแล้วครับเดี๋ยว
ไม้จบแล้วนี้หลัก
ต้นนี้อยู่ที่ 150,000 ครับ
150,000นะ
ครับ
เนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
แต่
นี่ไหมครับมะขาม150,000อ๋อ
กิ่งบนจบหมดแล้ว
โอ้โหอันนี้กิ่งหนึ่งก็กำลังทำครับ
ครับผม
โอ้แต่ข้างบนสวยแล้ว
ครับ
โอ้โหไซส์อันนี้ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับไซส์นี้
ใช่ครับ
สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมสวนบอนไซนะครับ ที่สวยอีกสวนหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ โอ้โหมะขามพี่เนกสวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่
บ โอ้โหนะครับอันนี้จะหลงกันนะครับหน้าเหมือนกันมาก <laughs> นี่หุ่นเหมือนกันเลยโอ้โหพี่เนก ไอ้ มะขามนี่กี่ต้นครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ไม้มะขามไซส์ใหญ่มีอยู่ประมาณสัก 4-5 ต้นครับพี่
นี่ต้นอันนี้
4-5 ต้น
ขายทุกต้นไหมครับมะขามเนี่ย
ทุกต้นครับขายทุกต้นครับ
ทุกต้น นี่นะครับมาดูมะขามต้นนี้โอ้โหซูโม่เตี้ยดีเหลือเกิน อันนี้ ต้นนี้ก็ขายใช่ไหมพี่เอก
ขายครับผม
โอ้โห เป็นแสนไหมครับเนี่ย
ไม้ต้นนี้อยู่ที่ 250,000 ครับ
โอ้โหต้นนี้
ครับ
คือใหญ่มากนะครับแล้วก็เตี้ยสั้นดีเหลือเกินอ่ะ
ไม้โครงสร้างแน่นนะครับข้างล่าง
โอ้โหคือขึ้นกิ่งทุกกิ่งเลยนะ
ครับ
สวยมากครับต้นนี้ มะขามอันนี้ติดฝักนะครับพี่
ติดฝักครับติดฝักติดดอกแต่เราจะให้ติดเยอะไม่ได้
ติดฝัก มันโทรมอ๋อ
กิ่งมันโทรม ครับ
โอ้โหต้นใหญ่ไหมครับใหญ่ ใหญ่แบบเตี้ยล่ำมากเลย พี่ชอบไม้สไตล์นี้หรือเปล่าเนี่ย
ชอบครับผม ไอตัวเนี้ยมีคนมาถามซื้อเยอะนะแต่คราวนี้ความชอบส่วนตัวมันก็เลย นานๆทีเราจะได้โคนอย่างนี้มาก็เลยอยู่นานหน่อย
โอ้
<laughs>
มันเตี้ยมากเลยนะแบบเป็นคนโอบเลยนะเนี่ย
ครับ
โคนอ่ะ เดี๋ยวแค่สร้างกิ่งนี้ก็น่าจะหลายสิบปีเนาะ
ครับหลายสิบปีครับ
โอ้ต้นนี้200,000 กว่า
นี่เกณฑ์250,000
250,000นะครับ
ครับ
สวยมากต้นนี้ โอ้โหมาดูต้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพาให้พี่อเนกพาชมไม้ใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็จะมี มะขาม
ครับ
นี่เยอะเลย สวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้ก็ตอใหญ่ๆ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ยังไม่ได้จบดีใช่ไหมครับ
ยังไม่จบครับ
ยังไม่จบ
ตัดทดทิ้งระยะกิ่งไว้ก่อน
อ๋อ
พอเวลามันฟูแล้วเราเข้ามาดัดทีเดียว
อ๋อ
ครับ
ได้ครับอย่างนั้น
ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่า ไม้มันหลายต้นถ้าเกิดเรามาขึ้นทีเดียวมันเสียเวลาต้นอื่น
อ๋อ
เราก็แค่ตัดกะระยะกิ่งไว้แล้วเราค่อยมาขึ้นโค้งลวดเอา
เออ
แล้วก็ปล่อยฟู
อ๋อ เออไม่เหมือนใครดีนะ
ครับ ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนใครดี เนี่ยแต่ละที่ก็จะมีการสร้างแบบไม่เหมือนกันไปเนาะมีเทคนิคแต่ละคนแตกต่างกันออกไปต้นนี้ขายไหมครับนี่
ขายครับ
ขายอ๋อ
ครับ
เนี่ยครับใครสนใจต้นไหนก็เล็งไว้นะครับต้นไหน
อันนี้ชอบที่มันมีตะปุ่มตะป่ำเยอะตัวนี้
อ๋อนี่อันนี้มันเกิดจากอะไรครับนี่ตะปุ่มตะปำไง
ไม้มันเกิดจากการทดกิ่งเดิมออกครับ
อ๋อแล้วมันก็จะเป็นแบบ
ใช่ครับ
อ๋อเออก็มีเสน่ห์ไปอีกเนี่ยมีแต่แบบเก่าแก่ทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ ต้นนี้ก็หลักหมื่นนะครับหรือหลัก
หลักหมื่นครับ
หมื่นนะ อันนี้เป็น
นาน
มะขาม
ตั้งแต่เปิดสวนใหม่ครับตัวนี้
โอ้ หลายปีแล้ว
ถ้ามาอยู่กับผมนี่7 ปี8 ปีนะครับ
7 ปีแต่ว่าไม่นับอายุโคนนะอายุโคนน่าจะหลายสิบปีแหละ
ไม่นับอายุคนครับ
โอ้ต้นนี้ก็หลักหมื่นนี่ไซส์เล็กๆก็มีนะครับ ไซส์เล็กๆโอ้สวยมากเลย มัน เป็นใบแต่กำลังอันนี้เพิ่งริดใบเหรอครับดูว่า
ใช่ครับอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับต้นอื่นแหละคือกะระยะกิ่งไว้ แล้วก็ตัด
อ๋อ
แล้วก็มาขึ้นฟงทีเดียว
ขึ้นโครงทีเดียว
แต่ต้องได้1 2ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาตัดอย่างเงี้ยกิ่งมันจะไม่โต
ครับ อืม
ครับ เดี๋ยวกิ่งมันจะไม่โต
โอ้สวย ไซส์นี้กำลังพอดีเลยนะพี่
ใช่ครับ
กำลังพอดีอ่ะมือเดียว ต้นนี้ก็หลักหมื่นนะ
ใช่ครับหลักหมื่นครับ
หลักหมื่น โอ้สวยมากนะครับต้นนี้
หลักรอบ
ลากรอบ โอ้มาดูอันนี้ปูมะขามหรือเปล่าครับเนี่ย
ปูครับ
มันปูสวยนะครับสวยจบอันนี้จบเลยแล้วใช่ไหมครับ
ไม้จบแล้วครับเดี๋ยว
ไม้จบแล้ว
ปล่อยกิ่งแล้วก็ปล่อยฟูครับ
อันนี้ต้องบอกว่าสวนนี้นะครับผมก็เดินดูแล้วแล้วก็ดูราคาแล้วคือแบบ ถูกมากนะครับถูกจริงๆผมได้ยินราคาผมยังอึ้งเลยนะครับ ก็ ดูมะขามต้นนี้เป็น น่าจะ หลายสิบปีครับ
หลายสิบปีครับ
โอ้โหดูความเก่าแก่ นี่เป็นไม้ขุดนี่ครับ
ไม้ขุดล้อมเหมือนกันหมดนะครับต้นใหญ่
ไม้ขุดล้อมเหมือนกัน โอ้โหแล้วดูการสร้างสิ ดูทดข้อต่อเขียงขึ้นไปจนนน
ติดลูกติดฝัก
ติดลูกเนี่ยลูกเพิ่งหล่นเลยใช่ไหมครับนี่
ครับ ลูกเพิ่งหล่นครับ
ลูกเพิ่งหล่นสดๆเลย แต่ เราให้มันติดเยอะก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
ไม่ดีครับถ้าติดเยอะปุ๊บกิ่งมันจะโทรม
กิ่งจะโทรม
ครับผม
อ๋อ
กิ่งมันจะโทรม
มะขามใหญ่มากเลยต้นนี้ต้นนี้หลัก
ต้นนี้อยู่ที่150,000ครับ
150,000นะ
ครับ
เนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
แต่พวกเนี้ยแผลพวกเนี้ยสนิทหมดแล้วนะครับหมายถึงว่ามันเข้าแกนหมดแล้ว
มันเข้าแกนหมดแล้ว
ครับ
อ๋อ โห
เนื้อมันเยอะ
มันเยอะเนาะ นี่ครับมะขาม150,000มาดูต้นนี้โอ้โหรากต้นนี้ยังไงนะครับต้นนี้
ต้นนี้ ซื้อไม้มาแต่ครั้งนี้
ซื้อตอเหรอครับ
ซื้อไม้ตอมาแต่ครั้งนี้หน้าไม้มันอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้
ครับผมแต่มาสร้างกิ่งหนึ่งที่หลัง
อ๋อ
มันก็เลยช้าหน่อย
อ๋อ
<laughs> กิ่งบนจมหมดแล้ว
โอ้โหอันนี้กิ่งหนึ่งก็กำลังทำครับ
ครับผม
โอ้แต่ข้างบนสวยแล้ว
ครับ
โอ้โหไซส์อันนี้ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับไซส์นี้
ใช่ครับ
รากดีมากเลย
ลากรอบ
ครับสวยมาก ต้นนี้ก็หลัก
ต้นนี้อยู่ที่หลักหมื่นครับ
หมื่นนะครับหลักหมื่น
อยู่ในเกณฑ์ 2-3 หมื่นครับ
สวยนะ
เนี่ย2-3 หมื่น
2-3 หมื่น
ครับ
โอ้โห ผมนึกว่าจะครึ่งแสนนะเนี่ย นี่นะ โอ้มะขามโอ้แต่ละต้นนี้ สุดจริงนะครับมะขามแต่ละต้น
ต้นนี้ชอบที่ซากมัน
ต้นนี้ใหญ่มากนะครับต้นนี้ก็กับต้นโน้นอายุพอๆกันไหมครับ
พอๆกันครับ
พอๆกัน
พอๆกัน
โอ้ใหญ่จริงๆอ่ะดูครับเทียบจากตรงผมเตี้ยหรือว่าไงไม่รู้นะแต่ว่าโอ้โห ต้นใหญ่มากอ่ะ
แต่เดิมทีหน้าไม้มันจะอยู่ฝั่งโน้น
หน้าไม้อยู่ฝั่งโน้น
ใช่ครับ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะเปิดหน้าร้านฝั่งนี้ก็เลยวางผิดที่ไปหน่อย
อ๋อ ที่โอ้โหดูซาก มีเอกลักษณ์ตรงนี้ตรงแบบมีซากนะแล้วก็ เอ็นไปทางโน้นไปสร้างไปเล่นทางโน้นโอ้สวย ต้นนี้ก็ราคาก็
อยู่ในเกณฑ์150,000ครับสาย 150,000 200,000อยู่ในเกณฑ์นี้ครับแต่มันต้องทำเพิ่มอีกเยอะอยู่
150,000 ทำเพิ่มอีก
ครับ
โอ้โห ใหญ่มากนะครับเนี่ยใครสนใจต้นไหนก็เลี้ยงไว้นะครับอันนี้เป็น โซนไม้ใหญ่ของพี่อเนกนะครับ
ครับ
มีหลายอย่างนะครับไม่ใช่เฉพาะมะขาม นี่อย่างนี้ด้วย
ต้นไก่เนี่ยเขามั่นไว้แล้ว
อ๋อต้นนี้มั่นไว้แล้วโอ้สวยมากเลยรากแบบละลาย
ทำมั่นไว้แล้ว
นี่ตะโก
โกครับ
โอ้โหดูมะขาม
อันนี้
นี่ครับมาดูต้นนี้
ครับอันนี้มันเป็น มะขามที่เขาตัดเป็นพุ่มๆนะ
มะขามที่เขา
แล้วก็เอามาสร้างใหม่ใช่ครับครับ
อ๋อทำไม้พุ่มเรามาสร้าง ก็ไซส์นี้ก็กำลังสวยเลยเนาะ
ครับ
ตั้งหน้าบ้านนี้สวยเลยอ่ะเก่าแก่มากนะครับต้นนี้ก็หลั
หลักหมื่นครับ
กหมื่นนะครับ
ครับไซส์นี้อยู่35,000
35,000
ครับ
สวยนะเก่าแก่มาก
ไม้โคนสวยครับ
ดูครับ
ไม้ปล่อยกิ่งเรียบร้อย
ปล่อยกิ่งไม่ต้องเข้าลวดอีกเลย
ปล่อยกิ่งติดดอกแล้วพี่ ดอกเริ่มมาแล้ว
นี่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ดีเลย มีดอกมีอะไร โอ้ นี่ครับ นี่ก็ข้างหลังนู้นก็จะเป็น
อันนี้ก็เป็นไกลครับกันครับ
ข้างหลังนี้ก็จะเป็นต้นไกลโอ้โหไกลก็ไซส์
ครับ อันนี้เขาก็มั่นไว้แล้ว
มันไว้แล้ว โอ้ มีหลายอย่างนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะพี่
มาเรียกมักน้อย
หมากเล็กหมากน้อย
มั่งคั่ง
ข้างๆ โอ้มั่งคั่งก็มีหลายต้นนะครับพวกนี้ก็ราคาก็
หลายต้นครับ อยู่ที่เกณฑ์25,000ครับตัวนี้
20,000 กว่าบาทเนี่ยครับ
ครับแต่ตัวนั้นจะราคาจะย่อมเยาวหน่อยอยู่ที่เกณฑ์7-8 พันหมื่น
อ๋อผมนึกว่าต้นนั้นจะแพงกว่า
เพราะว่าไม้ตัวนี้คือ มีผู้ใหญ่เขามาฝาก
อ๋อ
สร้างแล้วก็เขาก็กะจะปล่อยถูกๆครับ
อ๋อ นี่ครับ นี่ก็จะมีมะขามอีกเยอะเลยนะครับมะขาม
ครับ
นี่มะขามขึ้นโครงไว้แล้ว ตัวนี้ก็กำลังสร้างนะครับ
ครับตัวนี้กำลังสร้างครับ
กำลังสร้าง นี่มะขาม
ครับ
อันนี้ เหมือนกันมากเลยครับ
วงเดียวกันแต่เป็นมะขามป้อม
วงตระกูลเดียวกัน
ครับ
เอามะขามป้อมเหรอครับเนี่ย
มะขามป้อม
เอาผมดูยังไงเป็นกระเสียว เอามะขามป้อม
มะขามป้อมครับแต่มันจะทิ้งกิ่งนะ
นี่ ทิ้งกิ่งเหรอครับ
ครับทิ้งกิ่งผมเคยดัดจบแล้วไม้ต้นเนี้ย
อ๋อดูครับสวยมากเลยนะ
ครับ
โครงแบบสวยมากเลยอะเก่าแก่มากอ๋อแต่มันเคยจบไปแล้ว
เคยจบไปแล้วครับ
อ๋อทิ้งกิ่ง
ทิ้งกิ่ง
อันนี้คือเป็นไม้ที่เลี้ยงยากหรือว่ายังไงครับ
เลี้ยงยากครับ
เลี้ยงยาก ก็เลยคนก็เลยไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าผิวเขาสวยมาก นี่มะขาม นี่ครับเราไปดูเดี๋ยวไปดูโซนข้างบนนะครับ โซนข้างบน